สวัสดีครับ เช้านี้วันพฤหัสที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ ศูนย์เจ็ดสามศูนย์ น มาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่บริเวณอ่าวโกลเด้นเบย์ หรืออ่าวทองคำ เมือง Okpo เกาะ GEOJE เกาหลีใต้ครับ ด้านล่างเป็นช่องทางเข้าออกของเรือ ด้านซ้ายจะเป็นอนุสาวรีย์ท่านแม่ทัพลีซูชินครับ ตรงปลายแหลม จะเห็นอนุสาวรีย์แหลมๆโผล่ขึ้นมาจากชายเขานะครับ อุณหภูมิขณะนี้ประมาณ สี่ องศาครับ เช้านี้อากาศสดใสอยู่ เย็นสบาย ใส่เสื้อกันหนาวมาสองชั้นครับ